ขออยู่
พระเจ้า
ยังไงครับ คุณงอแงเอาแต่ใจทุกคนเลยอ่ะอะไรอ่ะ
ดูหมิ่นนะครับนี่เมื่อกี้นี่คำพูดดูหมิ่นนะครับเนี่ยไม่ยุติธรรม
ไม่ต้องครับต่อไปอ่ะไม่มีคำว่าอารมณ์อร่วยแล้วครับถ้าเกิดประชาชนเลือกอย่างนี้ต่อไปผมจะไม่ให้ตำรวจของผมทุกนายครับอารมณ์อร่วยให้พวกคุณ จำไว้เลยครับ
มา
เลือกเอง
ผมมาแล้วครับผมเป็นประชาชน
ไม่ต้องห่วงครับ
ที่เป็นกลาง
ทั้งโปทั้งโปโลทั้งวิลลี่
ใจเย็นใจเย็น
ผมบอกแล้ว
ผมเพิ่งออกคุกมาผมไม่รู้เรื่องนี้ใจเย็น
ผมเอาจริงขึ้นมาอย่า
ผมผมไม่รู้เรื่องนี้ ผมเพิ่งมา ใจเย็นผมไม่รู้เรื่องนี้ผมเพิ่งมาคุณดูจากการแต่งตัวผม
แค่นั้นครับ
ใจเย็น ผมจะอธิบายให้ฟังคือตอนนี้
อะไรคุณก็จะงอแงทุกอย่างครับ ถ้าเกิดผมเอาจริงขึ้นมาคุณอย่าร้องแล้ว
ถูกต้องอันนี้ผมเชื่อนะถูกต้องตอนนี้เนี่ยหน้าที่ของตำรวจที่เขาทำเนี่ยคือเขาทำตามหน้าที่ครับมันเป็นกฎของมันเป็นกฎหมายของตำรวจที่ตำรวจต้องทำและที่ผ่านมาตำรวจอารมณ์อร่วยมากจริงๆผมจะอธิบายให้สิ่งที่ผมทำมา สี่ถึงห้า วันเนี่ยผมติดบินเป็นสิบล้าน แต่ในบัญชีผมเนี่ย มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แสนเพราะอะไรเพราะว่าตำรวจเขาอารมณ์อร่วยมากจริงๆ คดีหนึ่งที่ผมโดนเนี่ยห้าถึงหกแสนจริงๆนะเขาคุยให้ผมโดนแค่แสนถึงห้าหมื่นเนี่ยเขาช่วยเราแบบนี้จริงๆแล้วพวกคุณอ่ะที่โดนแค่หมื่นถึงห้าหมื่นอ่ะพวกคุณโดนน้อยมากๆพวกคุณอย่าไปคิดมาก
อันนี้พูดดีนะพูดดีอันนี้
โอเคไหมครับ ตำรวจเขาอารมณ์อร่วยเยอะมากแล้วทุกคนต้องใจเย็นส่วนประชาชนคนไหนที่มีปัญหากับตำรวจเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันส่วนตัวแต่การแต่การก่อม็อบเนี่ยผมมองว่ามันไม่ควรเพราะว่าอะไรรู้ไหม
จริงมันไม่ควรครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมเข้าใจนะว่ามันเป็นใครอ่ะมันน่าจะเป็นไอวิลลี่แหละที่เป็นคนนำเรื่องเนี้ยแต่ผมจะบอกให้ว่าตำรวจเมืองเนี้ยเขารักประชาชนและรักกฎหมายมากคุณอย่าทำให้เขาเหนื่อยเลย แค่นี้ตำรวจก็เหนื่อยมากพอแล้ว เรามาคุยกันด้วยเหตุผลดีกว่า โอเคไหม
แสนเราแล้วครับหนึ่งแสน
พี่พี่วิลลี่ไปคุยกัน
ฮัลโหลหนึ่งแสนครับ หนึ่งแสน
พูดดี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 
ครับทุกคนใจเย็นนะ
ทำไมถึงหักหลังเพื่อนแบบนี้นี่สังเกตไม่ไหว
เอางี้เอางี้เราขอโทษตำรวจเว้ยขอโทษตำรวจเว้ย
ครับทุกคนครับ ทุกคนครับผมขอผมขอพูดหน่อยครับทุกคนครับจากผมผมอ่ะคือผบตรชินครับผมขอพูดหน่อย ผมไม่เคยละปฏิบัติการหน้าที่ของพวกที่พวกคุณโดนเลยนะครับแต่ทุกอย่างครับมันต้องมีหลักฐานครับ จริงๆผมไม่รู้ว่าพวกคุณโดนใครปลุกปั่น
ว่า มันมีหลักฐานครับแต่ว่าแต่ว่าผมอยากให้เตือนตำรวจกันหน่อยครับแค่นั้นแหละครับ
ใช่ครับอันอันนั้นนะครับมาโดยตรงได้เลยครับอันนี้ผมรับทุกคนนะครับรับทุกความร้องทุกคนเลยแต่ผมไม่รู้ว่าพวกคุณโดนใครปลุกปั่นมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพวกคุณอ่ะผมก็จะเห็นเป็นประชาชนที่น่ารักของผมเหมือนเดิมนะครับเพราะมีคนมากระซิบผมว่ามีคนปลุกปั่นนะครับ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยแต่ผมวันไหนที่ผมรู้ตัวไอ้คนปลุกปั่นเนี่ยผมจะดำเนินคดีเองครับ
จริงนะ
ใช่ครับ
พวกปลุกปั่นไม่ดีนะ
ฟังผมนะเรื่องเนี้ยมันเกิดจากคนที่ปลุกปั่นครับเดี๋ยวผมจัดการให้
อย่าไปปลุกปั่นนะเว้ย
ตำรวจเขาทำงานดีแล้วเว้ย
ตามนั้น
จริงนะ
ตำรวจ
โดยเฉพาะตำรวจจุก
ที่ใช้อะไรรุนแรงเกินไปตอนนี้ผมต้องก็มาขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
พูดดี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 
ผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ใช้มาตรการที่รุนแรงเกินไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
แต่ตำรวจจุกเขาทำงานเร็วจริงนะครับเขารับทุกเรื่องเลยครับ
ผมจะช่วยทุกคนครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับ
ทุกวันนี้ตำรวจอารมณ์อร่วยมากพอแล้ว
มากเลยครับเขาโคตรเก่ง
กฎหมายก็มีทำไมไม่ทำบัตรบัตรใบขับขี่ก็มีให้ทำทำไมไม่ไปทำมาร้องเรียนทำไมวะไอ้วิลลี่เว้ย
คนที่ไม่เกี่ยวเกี่ยวข้องแยกย้ายด้วยครับ
มันเป็นเพราะไอ้วิลลี่เว้ยไม่เป็นไรครับ
บอกรักตำรวจหน่อยเว้ยบอกรักตำรวจหน่อยเว้ย
รักนะครับตำรวจ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้าใจ
ขอจุ๊บขอจุ๊บเม่งหน่อยครับผบชินขอจุ๊บเม่งหน่อย
รักตำรวจ
ขอจุ๊บเม่งหน่อยครับผบชินขอจุ๊บเม่งหน่อย
จุ๊บมั่วเฮ้ยใครโพสอ่ะใครโพสพวกเราจะไม่ไปไหนนะจุกยังอยู่ใครโพสเอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นะ
เอ้ย
มันมีอยู่คนเดียวครับที่ปลุกปั้นครับ
จับจริงนะกูจับจริงนะ
เอ้า
รักตำรวจจุกนะครับ
เออเขาจบหมดแล้วก็เลยเขาจบหมดแล้วนะ
ใช่ไอ้วิลลี่ครับตามตัวครับ
ใช่ครับ
วิลลี่บ้าวิลลี่ประกาศเลยประกาศเลยประกาศเลยประกาศหาชื่อไปเลยไอ้วิลลี่
ปลุกปั้นครับ
เน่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 
ผมครับผมครับผมครับผม
พูดข่าวครับพูดข่าวพูดข่าวข่าววิ่งไปแล้วครับวิ่งวิ่งไปแล้วครับ
จริงนะจริงนะ
ตำรวจจุกหน้าสวยมากเลยครับ
จริงนะจริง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 
หน้าตาน่ารัก
จับไปเลยครับจับไปเลยครับตำรวจจุกหน้าสวยมากเลยครับผม
ครับครับ
ดูหน้าก็รู้
ตำรวจจุกหน้าเหี้ยครับ
เฮ้ยไอ้โมดอ่ะไอ้โมดอ่ะ
ช่วยนักเรียนได้สิบ
เอาเอาตำรวจตำรวจดีทุกคนครับตำรวจดีทุกคนเลย
เออเออใช่
เฮ้ยไอ้พูดอ่ะ
เออ
ใครพูดแล้ว
ยังไงอ่ะ
ไอ้ไอ้พูดอ่ะจับนะสิบเท่านะ
มันเอาอีกแล้วเว้ยเอาอีกแล้วเว้ยที่ที่อย่างนี้จับโคตรเร็ว
ตำรวจตำรวจเหี้ยอะไรมันด่า
ครับ
ตำรวจเหี้ยอะไรหมิ่นขนาดนี้วะ
เอาเอา
เอาเอาเอา
สิบนะสิบคดีนะ
เรื่องเรื่องรถไป
ไอ้ไอ้ไอ้ผมตัวเอกโลโซเนี่ยมึงลองพูดดิมึงชัดๆเลยได้ยินเสียงมึงชัดเลย
สวัสดีครับได้แล้วครับ
ไอ้จุก
นะครับคนนะกูเห็นนะ
จับจับได้แล้วครับสองคน
ล้อหลอกนะล้อหลอกนะได้จับจริงนะ
พี่ตำรวจครับ
ผบชินครับแต่ผมบอกก่อนนะว่าโปโลไม่เกี่ยวนะเหตุการณ์เนี้ยโปโลบอกก่อนนะโปโลเพิ่งเพิ่ง
ครับโปโลครับโอเคครับ
โปโลช่วยเคลียร์ให้ด้วยซ้ำนะผบชินเห็นใช่ไหม
โอเคครับโอเคครับ
ครับผมโปโลไม่เกี่ยวนะ
มีหลักฐานว่ามีหลักฐานว่าเป็นเป็นที่อีกไหมครับ
มีหลักฐานไหมหรอ
ผมโดนจับแล้ว
นี่ไงนี่ไงเพื่อนผมมาแล้ว
บอบอบอเขา
มาครับมามามาฮัลโหลเพื่อนเพื่อนโอเคป่าวะ
โอเคบ้านมึงสิ
มึงโดนใส่ลายยับเลยวะ
เออกูฟังอยู่กูฟังทุกประโยค
อ๋อเหรอพี่จุกเว้ยเฮียเป็นเพราะพี่จุกเว้ยพี่จุก
มึงอะมึงอะมึงอะ
ว้าวุ่นเลย
มึงอะ
พี่จุกพี่ว้าวุ่นเลยเขาทำไมเขาว้าวุ่นกับพี่จังวะพี่จุกพี่ไปทำอะไรวะ
มึงอะ
ไม่รู้กูไปทำอะไร
แต่ผมว่าคดีนี้เดี๋ยวผมเคลียร์เองมา
แล้วนี่โดนอะไร
ไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์เดี๋ยวกูเคลียร์กับผบเองคุณไซเลนเดี๋ยวคุณมาคุยกับผมมา
ได้ครับ
เอาผบมาด้วย
อืมอุ้ย
คนนี้ไล่จับด้วยไหมครับ
อุ้ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวผม
จับด้วยไอ้นี่ก็จับด้วย
ผบชินจะไหนอะ
ผบชิน
ค่ะว่ายังไงคะ
โอ้ยเอ้ย
ผบชินจะไหนอะ
ผบจุกผผบชินไม่อยู่ขอคุยกับผบจุกผบจุก
ผบขอคุยกับผบชินหน่อยดิ
เฮ้ยมึงให้กูออกจากสอนอบ้าง
ผบชินจะไหนวะใครก็ได้ตามหาผบชินให้ผมหน่อยได้ไหมครับไปไหนละ
ผมโดนต่อยพี่พี่ผมโดนต่อย
ครับแล้วเกิดคุณมีหลักฐานผมอะถ้าเกิดผมไม่เริ่มการหรือตำรวจคนไหนไม่เริ่มการแจ้งไปที่ผมได้เลยครับผมผมเอาผิดอย่างสูงสุดครับไม่ต้องห่วงโอเคไหมครับหลังจากนี้คุณสามารถแจ้งผมโดยตรงได้เลยครับครับถ้าเกิดมีหลักฐานอะไรแจ้งไว้ที่ผมได้เลยครับว่าตำรวจทำผิดนู่นนั่นนี่นู่นแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมจะประกาศให้ประชาชนได้รับรู้นะครับทั่วกันเลยครับตอนนี้ผมก่อตั้งหน่วยความมั่นคงครับสืบสวนกลางในความยุติธรรมต่อหน่วยงานไม่ว่าหมอดำหรือตำรวจดำหรือว่าตำรวจทำผิดต่อประชาชนสามารถแจ้งได้เลยครับตอนนี้เรามีหน่วยนั้นแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแจ้งให้สืบสวนในในในเรื่องตำรวจแล้วครับ
ตามนั้นนะใครสงสัยตามนั้นนะตามนั้นครับผบรู้เรื่องครับรับทราบ
ครับผม
ครับผมแยกย้ายครับ
ผม
แยกย้ายครับทุกคน
สีแดงนี่รถใครครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
แยกย้ายเลยแยกย้ายเลย
โอเค
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณประชาชนทุกคนมากนะครับ
ครับ ครับผมผมเป็นตัวแทนประชาชนเองครับขอบคุณมากครับไปครับผบครับผมมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยครับ
ทำไมตำรวจโดนก่อม็อบ
ผบครับผบชินผมมีเรื่องจะคุยด้วยครับคือจำได้ไหมครับวันนั้นที่ผมโดนคดีใหญ่คู่กับวิลลี่ครับที่โดนบินห้าแสนอะแต่ว่าผบชินได้ยินผมไหมนี่
คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงมีเรื่องอะไรที่จะแจ้ง
เอ้าผมผม
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอครับ
วันนั้นน่ะที่ผมโดนคดีใหญ่กับวิลลี่ครับบินห้าแสนนะที่ผบชินบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องให้โดนห้าแสนที่ผบชินบอกว่าให้ลดโทษมาอะไรนะโดนแสนโดนห้าหมื่นอ่ะที่มันเป็นจราจรครั้งใหญ่ครับแต่ว่าทีเนี้ยเหมือนบินผมอ่ะมันค้างอยู่ครับตลอไม่มีตลอคนไหนเอาออกให้เขาบอกว่าต้องรอผบชินคนเดียวเอาออกให้หน่อยได้ไหมครับบินผมเนี่ยห้าแสนเนี่ย
เพราะตอนนี้ยังยังยังไม่มีอัปเดตในการเอาบินออกเลยครับต้องขอโทษด้วยเพราะผมไม่สามารถเอาบินออกได้ครับ
อ๋อเหรอแล้วมันเป็นการทำงานผิดพลาดอ่ะแล้วพี่พี่ผมโดนสี่ล้านวันนั้นอ่ะเอาออกยังไงอ่ะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าไม่ไม่ไม่ได้เอาออก
อันนั้นมันคืออันนั้นต้องให้ จี เอ็ม เอาออกครับแต่ว่าของคุณเนี่ยมันเป็นมาตรการที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลครับ จี เอ็ม ไม่สามารถเอาออกได้คือมันคือการอารมณ์รวยของผมเองดังนั้นมันต้องรอรัฐบาลมอบอำนาจให้ผมครับ
อ๋อได้ได้ครับได้ลงใจผมครับผม
แล้วก็พาทุกคนหลอกไปเป็นม็อบแล้วแล้วไปใช้แรงงานนะครับใช้แรงงานหรือว่าอย่างนี้ไปใช้เป็นหมานะครับแล้วก็ไปโดนกระทืบนะครับในวันนี้ก็ปั่นหัวนะครับโดยการก่อม็อบนะครับโดยตำรวจนะครับคุณชื่อเป็นวิลลี่นะครับมีใครอยากจะสาสาอะไรกับวิลลี่ไหมครับวันนี้
ตังเลย
ช่วยผมด้วยครับ
งานสาสากันยืดจุกเหรอประหารครับประหารประหาร
อ้าวอ้าว
สาสาไอ้จุก
อ้าวเรียกกูจุกแล้วเอาอีกนะไม่ได้อ่ะกูจับจริงๆนะ
เฮ้ย
ครับประหารประหาร
ไม่ใครถ่ายตัวอะไรลงทวิตวะ
จุกเยอะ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 
โอ้ใครถ่ายตำรวจลงทวิตวะโอ้โหเสียหน้าเสียหมด
ไม่เอา
ใครไม่เอาไอ้จุกพูดหน่อย
เขาไปทำอะไรไปวะไอ้เหี้ย
ประชาชนเข้ามาจับนะอะไรนะ
ผมมีส่วนเกี่ยวข้องผมมีส่วนเกี่ยวข้องผมเป็นเพื่อนกัน
ได้แบบได้เลยเอ้ามันสอนอมันจะใช้อำนาจได้ยังไงเรา มันสอนอมึงไปยองหน้าเลยมึงไปลองหน้าเลย
ผมมีส่วนเกี่ยวข้องนะผมจัดการ
อะไร
ใครมีส่วนเกี่ยวข้อง
ผม
อะไรเนี่ยเรียกประชาชนเรียกถามประชาชนช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมผม
อ้าว
บาทครับช่วงนี้นะฝนนะครับ
กูนะ
เอาคนเป็นประชาชนประชาชนครับ
ก็จับเขาอยากทำอะไรก็ทำแล้วแล้วเขาก็จะเราไปกระทืบนะครับดูนะครับ
ประชาชนครับผมจะใช้ผมจะใช้ระบบผมจะใช้ระบบประชาธิปไตยนะครับ
ดูครับสักวันก็โดน
ผมขอ
ครับใครไม่เอาไอ้จุก
อ้าวอ้าวเฮ้ยกูจับจริงๆนะ
ใครไม่เอาไอ้จุกยกมือนะครับใครไม่เอาไอ้จุก
ไม่เอาไอ้จุกครับไม่เอาไอ้จุกครับ
ไม่เอาไอ้จุก
ไม่เอาไม่เอามาเรียก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอะไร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 
เอาเอาเอา
เอาไป
เออออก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 เลยออกออกออกเลย
ออกไปออกไป
ทุกคนฟังผมนะไอ้จุกอะมันโทรคุยกับผมว่ามันจะกระทืบประชาชนที่มันเอา
เฮ้ยโอ้โหเรื่องนี้เหรอวะ
ไหน
โอ้ยโอ้ยไม่ได้แล้วนี้
ไม่ได้ตามไม่ได้ผม
ไม่มีหลักฐานอะไรเงี้ยนี่ปั่นหัวไอ้เงี้ยนี่ก่อมาไปแล้วปั่นหัวอีกแล้วต่อให้ประชาชนทำลายเอง
เอาออกออกออก
ไม่ดีไม่ดี
ออกไปออกไปไม่เอาไม่เอา
ออกไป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 
ลั่นเลยลั่นเลย
เอางี้ตำรวจถ้าถ้าตำรวจคิดว่าบริสุทธิ์ปล่อยให้บิลลี่ออกมาโชว์หลักฐาน
จริงครับจริง
เอางี้เอางี้ไม่ไม่เอางี้ผมจะถามแบบประชาธิปไตยขยายผมออกไปยืนนะไปยืนข้างหลังผมขยายผมออกไปยืนข้างหลังผมไม่หมด
มาเว้ยมาเว้ยมาอูตำรวจผบยังอยู่อ่ะผบยังอยู่อ่ะ
เออ
จับเลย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 ไอ้พวกนี้พวกนี้พวกด่าพวกนี้
เออจับจับเลยจับเลยตลอดจับเลยตลอดจับเลยใครก่อม็อบอ่ะเอาเลยใครก่อม็อบจับเลยจับเลยใครก่อม็อบจับเลย
เราเล่นเราเล่นไม่ต้องจับเลยจับเราเล่น
ไม่ต้องจับไอ้ปล่อยปล่อย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เฮ้ยใจเย็นครับแค่สลายม็อบแค่สลายม็อบเฉย
ตำรวจไปครับเราเล่นเราเล่นเราเล่นตำรวจ
ใจเย็นนะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นตำรวจ
เราแค่สลายม็อบเฉย
เราเล่นเราเล่นปล่อยเอาเลยปล่อยเลยตำรวจตำรวจปล่อยเอาเลยครับ
เราแค่สลายม็อบเฉยนะเราแค่สลายม็อบ
ความแก้มตามสายนับถ้ายังไม่ถ้ายังไม่
อีกอย่างนะครับทุกคนครับ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนรุนแรงเกิน
ไอ้โปโลมันเป็นสายตำรวจไปแล้ว
เอ้าเอ้าจับไปโปโลด้วยไอ้หัวน้ำเงินเนี่ยหัวน้ำเงินเนี่ย
เอา กูเป็นเอากูเป็นสายให้ตำรวจจับกู
ตรงนี้ครับพี่ขายข้าวครับหนึ่งชุดสิบจานหนึ่งชุดสิบจานครับหนึ่งชุดสิบจาน
กูเป็นสายให้ตำรวจแต่ตำรวจจับกู
ขายข้าวครับ
กูเป็นสายให้ตำรวจแต่ตำรวจจับกูเอ้ยยังไงนะเมืองนี้ยังไงนะ
ขายตำรวจ
ขายข้าวครับพี่
เออว่าไปฟังไอ้ฟังไอ้วิลลี่หมดเลยเว้ยเอ้ยยังไงเนี่ยเอาโดนมันปั่นหัวหมดเมืองเลย
รถหมอหลุดครับ จีแปด จีแปดหมอหลุดนะ
ได้ รถหมอหลุดรถหมอหลุดหมอไม่ล็อกรถ
ใจเย็นนะ
ขายข้าวครับ
ขายข้าวครับขายข้าว จานละหกพันครับ
เคลียร์แล้วใช่ปะเคลียร์แล้วเนาะ
แม่เสือสาว
ว้าวุ่นวะ
มาเนี่ยพวก
ว้าวุ่นจัด
โอ้ย
อ๋อพยายามขโมยรถเจ้าที่ตำรวจนั่นนี่
ไปแบบล็อกมือได้ด้วยเหรออ๋อ
พยายามขโมยรถนั่นนี่
ขายข้าวครับพี่พี่
จริงครับขายข้าวครับพี่
อ๋อพอดีว่ามีคนมีคนชื่อวิลลี่มันก่อม็อบอะครับโทษทีนะทุกคน
ก็เหรอครับ
ใช่ใช่
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับมีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
ไอ้ไอ้วิลลี่วิลลี่มันก่อม็อบครับทำให้ตำรวจกับประชาชนทะเลาะกัน
พี่รักประชาชนขนาดนี้ครับเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ควรเลยไม่ควรครับ
หมอแจ้งความเลยหมอแจ้งความเลยหมอแจ้งความเลย เออหมอแจ้งความหมอแจ้งความ อ่าหมอ แจ้งความแจ้งความแจ้งความ
ว่าแต่เรายืนทำอะไรกันพี่พี่เก็บเป็นโอกาสครับพี่ขายข้าวครับขายข้าว
อืม
จานละพันรับหมดครับ
เคลียร์แล้วนะ เคลียร์แล้วนะประชาชนไม่น่ามีใครติดใจกับตำรวจแล้วใช่ไหมครับหรือว่ายังไงไม่เอาจุกอยู่ไหม
ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่เอาจุกไม่เอาจุกครับ
ไม่เอานะไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอา
ไหนครับใครไม่เอาเลยเอาใครไม่เอาผบจุกอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ไม่มีครับมีคน
เอางี้เอางี้
มีคน
เหตุเหตุเหตุผลอะไรที่ไม่เอาผบจุกครับขอคนละหนึ่งเหตุผลได้ไหมอะ
หน้าแดงเกินไปครับพี่
ครับหนึ่งหนึ่งแล้วครับหนึ่งหนึ่งหน้าเฮียแล้วก็
โอ้โหเอาเอาเอาใครอ่ะไอ้ประชาชนคนไหนอ่ะคนไหนพูดครับคนไหนพูดพูดแรงเกินไป
เอาเลยครับเอาเลยใครใครว่าพี่จุกผม
พูดแรงเกินไปเปล่า
พี่จุกผมมาเฮ้ยอย่าไปว่าเขาแรงเว้ย
เสียงมึงอะเสียงมึงอะกูจะจับมึงอะ
นั่นนั่นนั่นมึงกุยแล้วครับ
บอจุกนี่หล่อเหลาที่สุดในสอนอแล้วผมว่านะ
มึงกุยแล้ว
เอาตกลงมึงจะรักกูหรือมึงจะมึงจะเกลียดกูอ่ะกูพูดตรงๆตรงเนี้ย
รักและเกลียด
อันนี้ตบหัวแล้ว
สอนอแล้วรักครับ
เอาตกลงสรุปก็คือรักแต่ว่าไม่ให้ออกใช่ไหม
ออกครับออกครับแก้มก็แดงครับออกครับออกครับ
จะได้สบายครับไม่ต้องมาทำงานหนักครับ
เหนื่อย
ไม่อันนี้เขาตบหัวและลูกหลังนะครับเนี่ย
จริงครับพี่พี่แก่แล้วครับพี่
ใช่ครับ
อันนี้ดีกว่า
เป็นห่วง
เออ
เป็นห่วง
จริงครับ
เป็นห่วงครับใช่ครับ
เออ
เกษียณดีกว่าเฮีย
คุณตลอจุกครับรถหมอหายน่ะ
สวย
ครับผมก็เลยเดี๋ยวผมประกาศให้ครับผมประกาศให้ไอวิลลี่ไอวิลลี่เอาไปไอวิลลี่เอาไปไอวิลลี่เอาไป
อันนั้นแก้วหรือตัวลิงครับ
อ่ะฮะ
ประกาศไอวิลลี่ขโมยรถหน่อยครับ
เออ
ฮัลโหลครับอย่าทะเลาะกันครับ
คุณไม่รัก
จริงครับจริง
จริงเพื่อนจริงเพื่อนอย่าล้ออะไรเพื่อน
จริงจริงรักกันไว้เถอะ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ตำรวจ
เพื่อนอุ้ย
ขายข้าวพี่ขายข้าวครับตรงนี้
อุ้ย
อย่าทะเลาะกันนะครับ
ไอวิลลี่ขโมยรถครับ
ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นตำรวจแต่มันถอดเสื้อเว้ย
ตำรวจบ้าอำนาจมากครับเมื่อกี้อยู่ๆมาจับผมเฉยเลย
จริงครับมันจุกบ้าอำนาจครับ
จริงนะ
เมื่อกี้ตำรวจอยู่ดีมายัดข้อหาว่าผมขโมยรถเขาเฉยนะ
ไม่ใช่เหรอใครวะใครไหนวะคนไหนวะพวกคนไหนวะพวก
จุกเลยจุกเลย
ไอ้จุกเหรอไอ้จุกอีกแล้วเหรอ
ต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยต่อย
อีกแล้วเหรอจุกแล้วเหรอจุกแล้วเหรอ เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งเลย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 เฮ้ยเอาแม่งเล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 ย
ตำรวจจับฉลาดไม่เอาจุกไม่เอาจุกไม่เอาจุก
ไหวนะไหว
ตำรวจบ้านหน้าว่ะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่จับใครสักคนเลยบอกกูจับ
ฟังนะฟังนะฟังนะไหวไหวไหวเชื่อกูไหวไหวไหวเอา
คนละหมัดเนี่ยเพื่อนหมัดหมัดเรารวมพลังเนี่ย
เปิดดิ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 
เปิดดิเปิดดิ
เอาเลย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 
เอาเอาใส่ใส่
เปิดแล้วเว้ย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 รูปเลย
ตำรวจดูทำร้ายตีหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวนะเว้ยไม่เกี่ยวนะเว้ย
ตีหมดเลยตี
โอ้ฉันไม่เกี่ยวนะบรฉันไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวเว้ยไม่เกี่ยว
ใจเย็นนะใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
เอายอมใจแรงยอมใจแรงใช่ไหม
ไอ้นี่เหรอ
ยอมใจแรงไหน
ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอ
ใจแรง
จัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้มันมันทำตำรวจใช่ปะมันทำตำรวจใช่ปะทำตำรวจใช่ไหมทำตำรวจใช่ไหมฮะ
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้ อันนี้คือกูโดนด้วยปะวะเสียแล้วนะ เฮ้ยสวยเฮ้ยตำรวจรู้มือว่ะสวย
อย่าอย่าอย่าเหิมเกิมกับ taser
สวยครับสวยครับมาไหนไหนใครทำตำรวจอีกใครทำตำรวจอีกบอกผมมาใครทำตำรวจอีกครับใครทำตำรวจไอ้พวกนี้ทำตำรวจเหรออ่ะทำตำรวจเหรอมีใครอีกไหมไม่ผมไม่โอเคครับไอ้พวกนี้มันทำตำรวจไงผมไม่โอเค
อ่า
ไม่โอเคนะ
ผมไปลงข่าวให้ครับพี่
อย่านะอย่าทำตำรวจนะถือว่ารอดไปผมปกป้องตำรวจครับ
แม่รักตำรวจเหลือเกิน
โอ้ตำรวจตามตายเลยเหรอ
ตำรวจตีตายเลยทุกคน
โอ้ยตำรวจทำนะตำรวจทำนะ
วินักข่าววินักข่าวจับภาพยังอ่ะ
โดนไป
นี่นี่ประชาชนนะนี่ประชาชนนะ
โดนประชาชนต่อยหน้าครับ
นี่นะพวกประชาชนใช้ความรุนแรงก่อม็อบนะนี่นะ
ถึงขั้นต้องฆ่าเลยเหรอครับคุณตำรวจ
โดนประชาชนต่อยหน้าครับโอ้โห
ตำรวจเกินไปหรือเปล่าขั้นต้องฆ่าเลยเหรอครับคุณตำรวจ
แล้วเรียกร้องความเป็นธรรมนะ
ผมผมโดนผมประชาชนต่อยหน้าครับ
เจ็บประชาชนแนวเนี้ยต้องโดนอย่างนี้นะครับดูดิพวกใช้ความรุนแรงนะครับ
ถึงขั้นต้องฆ่าเลยเหรอครับคุณตำรวจ
เอางี้
แล้วคุณทำร้ายคุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายตำรวจนะครับตำรวจไม่ทำอะไรคุณเลยนะ
ผมเจ็บ
โอ้คุณทำเกินกว่าเหตุนะครับคุณตำรวจ
เดี๋ยวเรายกเลิกให้ให้ตำรวจจุกให้คนละแสนครับ
โอ้มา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 
มาตกลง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 ตำรวจจุกอยู่ต่อ
ไม่มีตังค์
ไอ้จุกตอแหลไอ้จุกตอแหลตีเลยตีเลยจุกตอแหลตีเลยตีเลย
ไม่มีตาแล้ว
เอาเดินจบจากประชาชนไปเยอะแยะไม่ไงอ่ะ
เอาเลยไม่เอาจุกเอาเลยตีเลยตีเลย
สอนอคุณเอาไปจากประชาชนตั้งเยอะ
เฮ้ยชีวิตมึงไม่เป็นไฟฟ้าก่อนวะ
ไม่ฟังฟังนะไม่ไม่จับเพราะอะไรไม่จับเพราะอะไร
ไม่จับตำรวจหมด
ไม่จับใครไม่เคยจับใครมาแล้ว
ไม่เคยจับเพราะว่าไม่เคยทำงานไม่เคยทำ
ใครพูดใครพูด
ตำรวจเคยมาดูแลประชาชนไหมเออเอาดิเอาดิ
ขอแค่เปิดเพื่อนขอแค่เปิด
เออเออ
ไม่เอาตำรวจไม่เอาตำรวจ
ไม่เอาตำรวจเอาตำรวจแต่ไม่เอาจุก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 
ไม่เอาจุก
ไม่เอา
ไม่เอาจุก
ไม่เอาใครทั้งนั้นอ่ะ
มึงไม่มึงไปมึงอะไปอยู่กลุ่มเดียวเขาเลย
คุณวิลลี่ไปไหนครับคุณวิลลี่ขโมยรถหมอน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพอพอได้แล้วพอได้แล้วเอ้ยพวกนี้แม่งเป็นอะไรกับตำรวจนักหนาวะเฮ้ย จัดการให้ครับ ใจเย็นใจเย็นคุณจุกเอ้ยคุณจุกผมช่วยคุณนะคุณจุก เก็บแล้วครับ เอ้าตำรวจไอ้ควาย
ไอ้ที่มันลืมตีน
เฮ้ยตำรวจเอ้ยผมช่วยคุณนะตำรวจยังไงเนี่ย
ลงมือลงมือใช้อาวุธจากความรุนแรงนะครับก่อความรุนแรงต่อหน้า
เอ้าแต่ผมช่วยคุณนะคุณจุกผมช่วยคุณนะ
โดนโดนคดีหนึ่งคดีนะครับ
โอ้โหพระเจ้า โอ้โห
นะครับคุณโปโลโดนอีกหนึ่งคดีนะครับประชาชนเห็นนะครับ อีกหนึ่งคดีครับ
ไม่ไม่ฟังฟังเพื่อนไม่เพื่อนเพื่อนกูกูทดสอบเว้ยกูกูทดสอบเว้ยกูดูอาการเว้ยไม่เอาจุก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 
เหม็นเหม็น
เหม็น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 
ใครไปพูดอีกแล้ว
ไอ้โปโลหนอนบอลไส้
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่เอ้ยมึงยังไงนะมึงยังไงนะ
นี่สองแจกโปโลลีสองแจกตัวขายเพื่อนนี่สองแจกนี่สองแจก
เอ้ยปล่อยปล่อยผมหน่อยได้ไหมครับ ปล่อยผมหน่อยได้ไหมครับ
โปโลมันหนอนบอลไส้เลย
ปล่อยผมหน่อยครับปล่อยผมหน่อย
บินก่อนนะครับนี่ควักอาวุธต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะครับพี่
อ้าวสรุปผมโดนเหรอ
จับเลยครับไม่ต้องไม่ต้องลดแล้วครับ
เอ้า เอ้ยผมอุตส่าห์ปกป้องตำรวจนะเนี่ย
หาไปครึ่งเดียวก็ได้พี่
คุณเคลียร์หน่อยครับคุณหัวฟ้าผมปกป้องตำรวจนะเว้ย
ปกป้องได้ครับตำรวจปกป้องตัวเองได้ครับอันนี้มันเกินกว่าเหตุครับผม
โอเคครับโอเคแต่ว่าจ่ายครึ่งเดียวก็พอครับ
เพ
เพราะว่าผมปกป้องตำรวจไงผมเจตนาดีไง
ค่าปรับแป๊บ
ค่าปรับเอ้ยหัวฟ้าทำได้ไหมครับหัวฟ้าน่าจะไวกว่าใช่ปะหัวฟ้า
ตัวเรื่องอะไร
เขาบอก
คุณหัวฟ้า
คนนึงบอกว่าผมมีหมายจับครับ
คุณหัวฟ้าครับ
คุณมีหมายจับด้วยเหรอครับ
ใครบอกอ่ะ
โอ้พระเจ้ากูยืนตั้งนานไปคุยกับสาว
ขายข้าวครับพี่
ดูดูดิไม่ไม่เอาสักบาทอ่ะ
กูยืนคุยตั้งนานไม่ไปคุยกับสาวพระเจ้า
ผู้ชายโอเคครับแป๊บนึงนะ
อะไรเหรอคะคุณประชาชน
มีหมายจับครับ
หัวฟ้าอ่อน
คุณโดนหมายจับเหรอคะ
ๆแล้วคุณเนี่ยหมายจับได้ไงครับนี่
มาละ
มีคนบอกว่าผมไปต่อยตา
จะโดนเป็นแสดงอาวุธในพื้นที่สาธารณะนะครับผม
อ๋อมันเท่าไหร่ล่ะครับ
หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นโอเคครับลดโทษครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่าตำรวจบอกผมเจตนาดีห้าพันพอ
ชื่อเจครับ
นี่ครับผม
ครับผมยินดีฮะ ขอบคุณครับคุณตำรวจ
โดนจับมา
ขอบคุณครับป้าผมยัง
โดนจับนะ
สรุปคุณไปทำอะไรมาครับนี่
ป้าผมยัง
นี่ครับเรียบร้อย
Thank you
ตาปูดอ่ะ
ไปต่อยเขาตาปูดคุณไม่ต่อยใครเข้ามาล่ะ
ผมยังไม่ได้ต่อยใครเลยครับ
งั้นเอาแบบนี้
พร้อมดูแลนะครับ
เขาโคตรเฟกเลยครับดูดิโคตรเฟกอ่ะ
ทำไม
ครับถูก
เฟกอะไรครับเฟกอะไรครับเฟกอะไร
ถึงไหนแล้วครับผบถึงไหนแล้วครับงานนี้
ดูแลประชาชนทุกคน
ครับ
เฮ้ยโปโลดอนบันไส้
โปโลลิ้นสอง
หัว
อ้าว
ไม่ได้
อ้าว
ลิ้นสอง
ไม่ได้รับไม่ได้โปโลอย่างเงี้ย
ไอ้โปโลลิ้นสองเจก
อ้าวผมทำอะไรผิด
กี้โปโลมาทำลายกันเองนะเมื่อกี้โปโลอ่ะ
จริงจริง
ไม่ได้นะโปโลเมื่อกี้โปโลทำลายกันเองนะไอ้เหี้ยจุกหน้าอ้วน
อ้าว
โปโลโปโลทำลายกันเองนะโปโล
จริงจริง
ใครพูดอ่ะกูจับจริงนะ
เออเออยังไงเนี่ย
โปโลคนเรียกพวกผม
พูดครับโปโลพูด
โปโลเป็นคนก่อม็อบนะเนี่ย
ไม่ ไม่วิลลี่ไอวิลลี่ไม่ใช่เหรอไอวิลลี่แล้ว
อย่ายุยงครับอย่ายุยงครับอย่ายุยงครับอย่ายุยง
เอางี้ครับจับจับผมเถอะจับผมคนเดียวครับเรื่องจบเลย
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
จับเลยจับเลยจับเลย
คนไหนคนไหนคนไหน
จับ จับเดี๋ยวเรื่องจบครับ
คนไหนคนไหนคนไหนให้จับคนไหน
กันดีๆไม่ได้ก็ต่อย
ถ้าผมโดนจับเรื่องจบนะครับ
จับคนผู้หญิงนะครับพี่
งั้นงั้นงั้นตัวคดีของทุกคนเลยนะครับโอเคนะ
พี่
จับเลยจับเลยจับเลย
จับจบเรื่องจบครับ
ผมขอขอคิดคดีนึงครับ
ตำรวจพี่จับคนนี้หน่อยพี่
ไหนเป็นคนรับบินครับเมื่อกี้
โปโลครับโปโล
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะผมไม่ได้ก่อม็อบผมไม่ได้ก่อม็อบไอ้ไอ้พวกที่ใช้เสียงเล็กนี่ไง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 
ตรงนี้ประมาณตรงนี้ประมาณยี่สิบคนสิบสองล้านนะครับมีใครจะรับบินไหมครับ
โปโลโปโลครับโปโลเป็นคนก่อ
ไอ้วิลลี่ครับ
โปโลเป็นคนก่อ
ไอ้วิลลี่ครับผมไม่เกี่ยว
ผมผมให้ผมให้โอกาสสลายม็อบตอนนี้ครับถ้าถ้ามันไม่สลายผมผมจะใส่ผมจะสุ่มไปใส่บิน
ดูข่มขู่อีกแล้วข่มขู่อีกแล้ว ข่มขู่อีกแล้วตอรอข่มขู่อีกแล้ว
เอามันคือมันคือความจริงครับไม่ใช่อำนาจครับอันนี้มันคือมันคือการเจรจาให้สงบสงบสติอารมณ์ทั้งสองฝ่ายครับ
เจรจาแบบข่มขู่
ไม่ได้ข่มขู่ครับแต่อันนี้มันคือยอดเงิน
เรื่องจบครับจับ
เอาตังค์อย่างเดียวเลยเว้ยเหี้ยบังคับมาก
ไม่ได้บังคับครับเราก็ต้องออกจากตรงนี้ไปนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
อืม อืม
เมื่อกี้มีคนบอกคุณโปโลรับบินนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับไอวิลลี่ครับคือไอวิลลี่ครับ
ครับโปโลเหรอครับโปโลนะครับ
จับจุกเรื่องจบครับจับจุก
โปโลโดนจับจับผมดีกว่าครับ
อุ้ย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 
คือใครวะนะ
อุ้ยคนนี้ครับคนนี้อุ้ยเอาดีนาย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับฟังจากเสียงแล้วใช่แล้วครับโอ้โหนายเลียวจัดเลยคนนี้ครับคนนี้ครับเลียวจัดเลยคนนี้เลียวจัดเลยครับ
ใช่ครับไม่ใช่
โปโลไม่เลียว
ผมเพิ่งขายข้าวมาครับเพิ่งขายข้าวมา
ต้องขายข้าวมันน่าจะมีตังค์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ
ผมว่าถ้าผมอยู่นานผมว่าผมว่าผมน่าจะเป็นคนต้องจ่ายเงินแทนละ ขอไม่อยู่ดีกว่างานเนี้ย